สวัสดีครับเทพ Location ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเรื่องคลาสสิกในกองถ่าย เรื่องคลาสสิกในกองถ่ายมันมีหลายเรื่องมากเลยครับ ที่ใช้คำว่าคลาสสิกเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ไม่หายไป คือมันจะวน loop วนไปวนมากับเรื่องเดิมๆที่แบบว่า เนี่ยว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ ทั้งเรื่องแดดดีวัน Block เสียงเจียในตำนานข้าวไข่เจียวในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นเรื่องคลาสสิกมาก เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแดดดีวัน Block ต้องเล่าก่อนว่า process การทำงานของ location เนี่ยครับเรามีวันหนึ่งที่เราไปหา location ใช่ไหมครับไป survey อะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาขายงานผู้กำกับชอบที่ไหนเราก็จะพาไปดู สมมุติว่าผู้กำกับก็ชอบที่สวนรถไฟ เราก็จะนัดกันว่าอ่ะวันเสาร์นี้เราไปดูสวนรถไฟกันนะ ว่ามันมีมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงวัน Block แดดดีมาก แดดดีจริง ๆ สวยฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยแดดลงทุกหย่อมหญ้าเลย วันถ่ายฝนตก หรือไม่ก็ไม่มีแดดเลย อันเนี้ยอย่างล่าสุดที่ไปเจอมานะครับไปถ่ายงานที่โรงเรียนหนึ่งมา แล้วเราก็มีวันถ่าย สาม วัน วันแรกเนี่ยเราวางไว้แล้วว่าเราจะถ่ายพระเอกคนนี้อยู่ตรงตึกแห่งหนึ่งแล้วก็ดูคนที่เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยครับวันนั้นน่ะคือวันที่ไม่มีแดดเลยเนี่ยวันมา Block วันมาดูโลเนี่ยแดดจะดีเสมอ แต่วันถ่ายเนี่ยมันจะไม่เป็นหนังใจเรา จากสถิติเนี่ยผมว่าเกือบทุกคนที่ทำงานกองถ่ายเนี่ยต้องเจออีกเรื่องหนึ่งที่ตามกันมาติดๆเลยคือว่าเสียงเจียเหล็กในตำนาน คืออย่างนี้ครับการถ่ายหนังมันจะมีการอัดเสียงใช่ไหมครับจะมีช่างเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องช่างเสียงต่อ ช่างเสียงนี่เป็นโจทย์กับ location มาก มันจะมีช่างเสียงครับวันวันถ่ายเนี่ยมันก็จะบรรยากาศเงียบๆพอผู้กำกับสั่งว่า action ปุ๊บเนี่ยเสียงเจียเหล็กเนี่ยมันจะลอยมาจากไหนไม่รู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน location ไหนจริงๆนะมันจะมีเสียงเจียเหล็กเนี่ยเข้ามาตลอดเสียงเครื่องบินอีกอย่างหนึ่งอยู่ตั้งนานเครื่องบินก็ไม่มาพอ action ปุ๊บเครื่องบินก็บิน เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบเทพว่าแล้วมันต้องเกิดขึ้นเรื่องสองเรื่องเนี้ยที่มันผูกพันกัน อ่าเวนไฟกระพริบเนี่ยเห็นไหมครับเรื่องคลาสสิกมาก <laughs> ตอนตอนซ้อมเมื่อกี้โปรดิวเซอร์บอกว่าไฟมันกระพริบตอนซ้อมไม่เป็น พอพูดไปแล้วไฟกระพริบแล้วต้องถ่ายใหม่ไหมเนี่ย <laughs> ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเมื่อกี้เหมือนกันก่อนถ่ายเงียบๆเลยสักพักมีป้าขึ้นมาดูดฝุ่นข้างๆนี้เออมืออยู่ตั้งนานก็ไม่มา อีกเรื่องหนึ่งคือช่างเสียงหูทิพย์คือในกองถ่ายจะมีแผนกเสียงใช่ไหมครับแผนกเสียงก็จะมีคนที่อัดเสียงแล้วก็จะมี boom man ที่ที่จะคอยอัดเสียงในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับช่างเสียงเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างไอเสียงเจียเหล็กเนี่ยเขาก็จะได้ยินมาแต่ไกลเลยพี่เทพครับพี่เทพได้ยินเสียงเจียเหล็กครับพี่ทุกคนก็จะแบบอ้าวเสียงเจียเหล็กแล้วพี่เทพก็ต้องวิ่งไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนเสียงก่อสร้างเนี่ยลอยมาไกลๆคือเสียงมันมาลอยมาตามลมครับหูคนเราปกติเนี่ยไม่ได้ยินหรอกแต่ช่างเสียงเนี่ยเขาจะได้ยินเพราะเขาใส่หูอยู่หูทิพย์ของเขาเนี่ยครับเขาจะได้ยินเสียงทุกอย่างเลยเครื่องปั่นไฟอีกช่างเสียงก็จะตีกับ gaffer gaffer คือคนจัดไฟ เป็นหัวหน้าช่างไฟครับเอารถปั่นไฟไปจอดไกลๆหน่อยพี่จอดตรงนี้ได้ไหมเสียงมันเข้าไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องย้ายรถปั่นไฟไปจอดให้มันไกลๆ location หน่อยแล้วค่อยลายสายมาอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องคลาสสิกอีกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ที่เป็นคำถามสงสัยในใจมาตลอดคือการอัด room tone หลังเลิกกองถ่ายคือการอัด room tone เนี่ยครับคือเขาอัดเสียงมาทั้งวันแล้วสมมุติเราอยู่กันในบ้านหลังหนึ่งเขาอัดเสียง dialogue พูดนั่นโน่นนี่มาแล้วพอเลิกกองปุ๊บผู้คนเก็บของกันช่างเสียงก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออัด room tone ก่อนแล้วทำไมไม่อัดตอนที่ยังไม่เลิกกอง คือตอนเลิกกองเหมือนผึ้งแตกรังครับคนนั้นก็จะเก็บของคนนั้นก็จะไปทางนั้นไปทางนี้ทุกคนอยากจะอยากกลับบ้านกันหมดแล้วแต่ต้องมาหยุดเพื่อให้ช่างเสียงเก็บ room tone คำถามคือทำไมไม่เก็บ room tone ตอนที่กำลังถ่ายอยู่ทำไมต้องรอเลิกกองก่อนอันเนี้ยช่างเสียงมาเม้นได้คือเหมือนผมมาเคยรู้ทีหนึ่งแล้วมีช่างเสียงมาคุยกับผมมันเป็นอะไรสักอย่างแต่ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องคลาสสิกเหมือนกันสำหรับช่างเสียงอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของช่างไฟแล้วสมมุติว่าถ่ายกันอยู่ในบ้านไฟก็จะตั้งนอกบ้านเพื่อสาดไฟเข้ามาทีนี้ด้วยความที่อยากให้ไฟเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมันก็ต้องหากิ่งไม้เป็น foreground หน้าไฟช่างไฟเนี่ยเขาก็มาถาม location ว่าพี่ครับผมหักกิ่งไม้ได้ที่ไหนครับหักกิ่งไม้ได้ที่ไหนตอนตอบฟังแรกๆก็อึ้งนะมึงจะหักกิ่งไม้ใน location กูทำไมก็เลยถามว่าทำไมไม่เตรียมมาทำไมไม่เตรียมกิ่งไม้มาแล้วผมจะไปเตรียมที่ไหนพี่ผมก็ต้องมาหาเอาหน้างานเหมือนกันแหละเพราะแต่ละงานมันก็ใช้ไม่เหมือนกันตากล้องหรือ gaffer เขาต้องใช้กิ่งไม้ทรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอามาให้เลือกอีกอ่ะทรงนี้มีแต่ก้านไม่มีใบทรงนี้มีใบแต่ก้านน้อยเพื่อให้แสงมันดูเป็นธรรมชาติแต่เขาก็จะมาถามก่อนนะว่าว่ามันหักได้ไหมมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเรื่องคลาสสิกเหมือนกันว่าทำไมช่างไฟไม่เตรียมมาอีกเรื่องนึงบอกว่าไม่ให้ตัดหญ้า เรื่องนี้มีคนเพิ่งโพสต์ Facebook ไปมันคลาสสิกมากสมมติเราไปถ่ายสนามหญ้าสักที่หนึ่งนะครับสนามหญ้าที่หนึ่งอยากได้เขียวๆเลยไม่ต้องตัดเลยหญ้าไม่ต้องตัดเลยวันถ่ายมาเนี่ยหญ้าเหี้ยนเลยเจ้าของ location หวังดีตัดหมดเลยตัดจนเหลืองอ่ะจนถ่ายไม่ได้บางทีต้องยกกองไปเลยนะหรือไม่บางทีก็ต้องเอาสีเขียวไปพ่นอ่ะคือคือหญ้าเนี่ยเวลาตัดแล้วไถไปแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันยังไม่ขึ้นนะครับมันก็จะแบบคือตัดจนกุดมันก็เป็นสีเหลืองอ่ะแล้วมันจะเป็นสนามหญ้าได้ยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการของผมคืออาจจะต้องเน้นย้ำกับเจ้าของ location ว่าห้ามทำอะไรเด็ดขาดเดินมาจูงแขนมาพี่ที่ตรงนี้ห้ามทำอะไรเด็ดขาดถ้ายังไม่ไว้ใจเจ้าของบ้านเราก็เอาเชือกมากั้นเลยเพื่อให้เขารู้ว่าตรงนี้ห้ามตัดเพราะมันเสียหายจริงๆคือถ้ามันตัดแล้วก็คือไม่ทันคือยกกองกันนะเสียหายก็อีกบางทีแบบงานไหนซีเรียสมากเงี้ยผมให้คนไปนอนเฝ้าเลยนะทุ่งนาอย่างเงี้ยคือแบบอย่าตัดได้อย่าตัดเนี่ยตัดหมดตัดทุกที แล้วเจอกันประจำอีกเรื่องหนึ่งคือธงแดงในตำนานคือธงแดงเนี่ยผมก่อนที่จะมาคุยเนี่ยผมถาม พี เอ็ม หลายคนแล้วเขาจะไม่บอกว่าเขามีของสำนักไหนเพื่ออาจจะเคยเห็นนะครับกองถ่ายเนี่ยถ้าเราถ่ายกันหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหน่วยเนี้ยที่ขึ้นธงแดงเอาขาไฟผูกไว้ ผูกไว้แล้วก็ดึงขึ้นไปให้มันอยู่สูงๆแล้วข้างใต้ข้างล่างเนี่ยก็จะมีเก้าอี้บูชาอยู่จะมีธูปเทียนขนมวางไว้ใกล้ๆกันเพื่อเป็นการบริกรรมคาถาว่าขอให้ฝนอย่าตกซึ่งอันเนี้ยเห็นมากับตาจริงๆว่าฝนเนี่ยมันเคลื่อนไปเมฆดำมันเคลื่อนไปเคลื่อนไปแล้วตรงนั้นอ่ะเหมือนไข่แดงกองถ่ายนะเหมือนไข่แดงรอบๆกองถ่ายแต่ว่าร้อนมากร้อนแบบอบอ้าวอ่ะแต่ไม่ตกไม่ตกจริงๆมีพี่คนหนึ่งปักเป็นพี่ผู้ชายชื่อพี่เสิร์ชหรือสักอย่างนะครับที่อยู่หาดหัวหินอ่ะแกเนี่ยบริกรรมคาถาอยู่ <laughs> บริกรรมคาถาอย่างกับหมอผีเลยแต่แกสวยจริงๆที่ขึ้นธงแดงแล้วไม่ตกเลยจนถึงเย็นอ่ะจนแบบคาดเลิกกองอ่ะฝนเนี่ยเหมือนรออ่ะอั้นอ่ะตกลงมาแบบโอ้โหหูดับตับไหมนี่คือเห็นกับตาอีกเรื่องนึงเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือคืออย่างนี้หน้าหน้าที่ location เนี่ยครับมันคือการจัดรถที่เข้ามาใน location เราก็ต้องดูความสำคัญของรถแต่ละคันว่าคันไหนของใครคันไหนมีของไหมคันไหนจอดแล้วเอาของไปลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับเอาเอาของลงเสร็จแล้วไปจอดที่อื่นได้อะไรเงี้ยผมโดนสอนมาว่ารถทุกคันที่จอดใน location หรือจอดแถว location เนี่ยควรจะหันหัวออกนึกออกไหมครับคือถ้าเกิดเหตุอะไรที่มันไม่คาดฝันขึ้นมาอย่างไฟไหม้หรือแผ่นดินไหว หรือมีคนบาดเจ็บในกองถ่ายการหันหัวรถออกมันพร้อมที่จะหนีได้เลยอ่ะอันเนี้ยเป็นวิชาที่รู้สึกว่ามีประโยชน์กับชีวิตคนทำ location มากอาจจะไม่ใช่เรื่องคลาสสิกนะแต่เป็นเรื่องที่แบบผมว่ากองถ่ายปัจจุบันนำไปนำไปใช้ได้รองเท้าใส่ออกกองมีกฎเลยว่าออกกองถ่ายห้ามใส่รองเท้าแตะเด็ดขาดจะเรียกว่าเป็นความรู้ในวิชาชีพก็ได้ครับคือในกองถ่ายเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับเหล็กเนี่ยเยอะมากขากล้องขาไฟไฟสายไฟอะไรเด็ดอย่างเงี้ยตรงปงตะปูของแผนก art ไม้เมยอะไรเงี้ยมันเป็นพื้นที่อันตรายมันก็อาจจะมีโอกาสทำให้เราบาดเจ็บจากการเดินเตะนั่นเตะนี่ได้แล้วก็ผมว่ามันไม่เรียบร้อยด้วยใส่รองเท้าผ้าใบจะดีกว่ารองเท้าผ้าใบเนี่ยครับมันจะมีเทรนด์เทรนด์ของรองเท้าผ้าใบยุคหนึ่งก็เป็น Converse ยุคหนึ่งก็เป็น New Balance Adidas Nike อะไรเงี้ยครับก็จะคอยวนเวียนใส่กันที่ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยเพราะว่าทำงานกองถ่ายเนี่ยมันต้องเดินต้องวิ่งตลอดเวลามันอาจจะไม่สามารถทำงานได้คล่องตัวคือเวลาเราเจอน้องฝึกงานหรือใครก็แล้วแต่ที่มาออกกองแล้วใส่รองเท้าแตะเราจะรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อะเออเอาเป็นพื้นฐานการแต่งตัวเสื้อดำอีกกองถ่ายทำไมชอบใส่เสื้อดำเคยรู้มาว่ามันเกิดจากคนทำละครเวทีมั้ง backstage อะครับ backstage เนี่ยคือการทำงานเบื้องหลังอะมันต้องไม่มีตัวตนคือหมายถึงว่ามันต้องทำกายภาพตัวเองอะให้มันกลืนไปกับฉากหรือไปกับไปกับเวทีหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็เลยนิยมใส่สีดำกันมาตลอดสีขาวก็ไม่ควรใส่เพราะว่า มันจะสะท้อน reflect ได้ สีชมพูคือไม่เคยไม่เคยเห็นใครแต่งตัวสีเปรี้ยวๆออกกอง ส่วนใหญ่จะขาวเนี่ยรวมได้ดำเนี่ยพื้นพื้นยืนพื้นมาตลอดเลยนึกว่านึกว่าอยู่วัด สีเทา สีเทาเข้มอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะใส่กันประมาณนั้นมากกว่าเออเรื่องเรื่องสีเนี่ย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องจับโรคจิตเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ผมเจอมากับตัวเลย ที่กองถ่ายแห่งหนึ่งถ่ายที่ All Season แต่ก่อนตึก All Season เนี่ยตรงวิทยุเนี่ยครับจะเป็น location ถ่ายที่ฮิตมาก มันจะเป็นตึกขึ้นมาสามตึกนะครับ แล้วมีวงเวียนตรงกลาง แล้วมีถนนล้อมรอบ เวลาเราได้รับโจทย์มาว่าเราอยากจะหา background เมือง background ตึกที่รถสามารถจอดได้แล้วถ่ายเห็นเมืองสมัยนั้นน่ะก็จะมาจบที่ All Season ทีเนี้ยวันนั้นมันเป็นโฆษณาเอ็กซ์ต้าเยอะมาก เราก็ไปทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาพอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีน้องผู้หญิงเอ็กต้าเนี่ยเขาวิ่งมาบอกพี่พี่มีคนแอบถ่ายหนู มีคนอยู่ในห้องน้ำหญิง เราก็แล้วแล้วไงวะเราต้องเราต้องเราเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เลยวิ่งไปบอกผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ พี เอ็ม ครับ Production Manager ผมจะจะบอกพี่จับเลยเข้าไปจับ แล้วก็เดินเข้าไปห้องน้ำหญิงเลย แล้วก็ไปจับผู้ชายได้คนหนึ่งอืมไม่ใช่คนในกองถ่ายนะ เป็นคนนอกที่เข้ามา คือห้องน้ำ All Season เนี่ยมันจะมีที่บังกั้นห้องอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันจะมีข้างใต้อยู่ ไอ้เนี่ยมันแอบเอากล้องอะจ้อนถ่ายเขาอะ เออ แล้วตอนจับได้เนี่ยคือยอมรับด้วยนะว่าว่าว่ามันแอบถ่ายจริงเพราะมันจำนวนต่อหลักฐานมากเลย จนแบบเราก็เรียกตำรวจมาจับ เออ ก็ไปโรงพักกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นจับโรคจิต อีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้าที่ location เนี่ยต้องกั้นเสียงกั้นคนใช่ไหมครับจำได้เลยว่าถ่ายที่คลังพหลคลังพหลโยธินสมัยก่อนอ่ะ ตอนนี้คือสถานีรถไฟบางซื่อ มันจะเป็นโกดังขนสินค้า มันก็จะมีคนงานที่ที่มาที่มาขนของกันลงรถไฟกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นไปถ่ายโฆษณา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เซตเป็นคอนเสิร์ตเซตเป็นคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตนะเวทีคอนเสิร์ตใหญ่เลยเพราะพื้นที่มันเยอะนี่ใช่ไหมเราก็ถ่ายเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็จะถ่ายคนดูกลับมาอะไรเงี้ย ใครไม่รู้มันไปปล่อยข่าวว่าเสกโลโซมา เป็นเรื่องเลยนะ คนงานเป็นร้อยๆคนน่ะมันนั่งดู มารอเสกโลโซ แล้วนั่งดูไม่นั่งดูเปล่ากินเหล้าขาวไปด้วย แล้วไงวะแล้วเสียงก็ดังถ่ายไม่ได้ ก็เลยหัวหน้าหัวหน้าก็เลยบอกว่าเทพไปเจรจาหน่อยวิธีการเจรจาก็คือไปนั่งกินกับเขาเลย เราก็ไปนั่งไปนั่งอยู่ในวงเขาว่านั่งจิบนั่งอะไรไป แล้วบอกความจริงเขาว่าไม่มีเสกโลโซเสกโลโซไม่ได้มา มีคนพูดไม่จริง พี่กินเสร็จแล้วพี่กลับไปได้เลยนะ เพราะผมถ่ายหนังกันไม่มีดารามาไอ้เนี่ยการบอกความจริงเขาอะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องรอแล้วเราก็จะทำงานง่ายขึ้นด้วยเขากินสักพักเขาก็กลับไป คนทำโลครับ มันจะมีที่ต้องไปกั้นคนกั้นรถกั้นคนอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเทคนิคกับผู้ช่วยเราว่าเวลาเราไปกั้นรถบนถนนอะไรเงี้ย เราอย่าไปกั้นคนเดียว เราควรเอาตำรวจไปด้วย คือพอเขาเห็นตำรวจอะตอนเห็นตำรวจจราจรอะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมีเจ้าหน้าที่ มาดูแลอำนวยความสะดวกด้วยแล้วก็จะบอกลูกน้องเราไปเลยว่าถ้าเขาถามว่าทำอะไรก็บอกไปเลยว่าถ่ายหนังครับขอกั้นรถหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยบอกเขาเป็นตัวเลขไปเลยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาต้องรอแค่หนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะมันจะไม่เกินไปกว่านั้นถ้าถ้าเขาถามว่ากั้นนานไหมเราตอบเขาว่าไม่รู้เนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันแล้วมันเป็นใครเขาก็รีบไปเราก็รีบทำงานมันจะเกิดบรรยากาศมาคุครับขมุกขมัวระหว่างคนกั้นกับคนโดนกั้นเนี่ยเป็นเป็นเทคนิคที่ทำให้บรรยากาศในการทำงานของแผนก location เนี่ยมัน smooth ราบรื่น คือในกองถ่ายเนี่ยครับเราจะมีคำว่าน้าป๋าจานจานเนี่ยไม่ใช่จานกินข้าวนะคือมาจากคำว่าอาจารย์คือไม่รู้เป็นไรเราเจอใครคนหนึ่งในกองถ่ายเนี่ยเราจะเรียกเขาน้าก่อนน้าอายุมากกว่าเนี่ยเรียกน้าก่อนเลยสมมติเราอายุสามสิบเจอคนอายุสี่สิบก็เรียกน้าแล้วเจอคนอายุห้าสิบเรียกป๋าเลยหรือเจอคนที่เขาดูมีคุณวุฒิวัยวุฒิมากๆเนี่ยเราจะเรียกอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเรียกพี่กันมันเป็นศัพท์ศัพท์ในกองถ่ายครับน้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นน้าไฟเราไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่หรอกเฮ้ยน้องเราเปล่าวะหรือพี่เราหรือเปล่าเรียกน้าไว้ก่อน น้าน้า หรือภาษาอังกฤษน้าน้าเขาก็จะรู้แล้วอ๋อกูเป็นน้ามึงแล้วคำพวกนี้มันจะเป็นคำที่ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในกองถ่ายเรียกกันเป็นเหมือนญาติสนิทมิตรสหายกันเรื่องสูบบุหรี่พูดได้ใช่ไหม <laughs> คืออย่างนี้ ไม่ได้รังเกียจคนสูบบุหรี่เลยนะครับเพราะตัวเองก็เคยสูบแต่ว่าสูบเป็นที่เป็นทางสูบได้ก็ต้องทิ้งได้สูบในที่ที่จัดไว้ให้แล้วก็เรื่องเอบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ควรสูบภายในอาคารภายในบ้านถึงมันจะเป็นควันที่มันเป็นควันจากเคมีไม่ได้เกิดจากใบยาสูบก็เถอะแต่บางทีมันก็เหม็นแต่เราอะไปพูดกับพวกพี่ๆเขาในกองถ่ายเนี่ยมันพูดลำบากพี่ไปสูบที่อื่นได้ไหมมันเหม็นหรือแบบน้องไปสูบที่อื่นได้ไหมอย่างเงี้ยกูพูดไปมันก็ไม่ชอบกูอ่ะขอพูดแทนใจหลายๆคนเลยว่าสูบบุหรี่ไม่ไม่เคยรังเกียจเลยแต่สูบในที่ที่เขาจัดไว้หรือสูบในในในมุมที่สามารถเป็นที่ทิ้งที่เก็บบุหรี่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ควันไม่ไปรบกวนผู้อื่นหรือว่าควันกระเด็นกระดอนไปข้างบ้านหรืออะไรแบบนี้เออบางทีไปยืนสูบหน้าบ้านคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกครับคือเราถ่ายบ้านหลังนี้ปุ๊บเราก็มีทีมงานเราไปสูบบุหรี่หน้าบ้านคนอื่นเขาอย่างเงี้ยมันจะเกิดความรู้สึกแบบเอ้ามึงมาถ่ายบ้านนั้นมึงยืนสูบบุหรี่หน้าบ้านฉันทำไมอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านเป็นปรปักษ์กันอีกการกินไข่เจียวในกองถ่ายเป็นเรื่องคลาสสิกมากไปดูได้เลยว่าในกองถ่ายใครได้กินไข่เจียวมากผู้กำกับดาราแค่นั้นเลยนะเทพ Location ไม่ได้กินนะครับไปขอแล้วไม่ได้กินนะ อาหารกองถ่ายเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากบางคนกินได้บางคนกินไม่ได้การไปขอไข่เจียวในกองถ่ายเป็นเรื่องพิเศษมากเลยนะไข่เจียวนะเว้ยไข่เจียวธรรมดาเนี่ยเป็นอาหารพิเศษในกองถ่ายคุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้เมื่อคุณอยู่ข้างนอกไม่ใช่ในกองถ่ายในกองถ่ายคุณไม่สามารถกินได้ไม่เชื่อไปถามแม่ครัวเทพยังไม่ได้กินเลย รอยนี้ใครทำ เรื่องรอยนี้ใครทำเนี่ยมันเป็นเรื่องจับผิดคือเราไปถ่ายในบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมครับหรือเราไปถ่ายในที่ที่หนึ่งออฟฟิศหนึ่งแล้วก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องเกิดรอยเสมอรอยที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากผนังเกิดเกิดที่ผนังหรือเกิดที่พื้นอาจจะเป็นรอยขูดขีดเป็นรอยดำที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าแผนกไหนทำเพราะว่ามันจะไม่มีคนยอมรับคือเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วเคยเจอแบบนี้วันนี้ก็ยังเจอแบบนี้อยู่ดีมันก็จะตกอยู่กับแผนก location ว่าทำไมไม่ดูแลให้ดีไม่อะไรให้ดีคือบางทีเราเราดูแลดีแล้วอะแต่ว่ามันเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าหรือเราดูไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการคือกล้องวงจรปิดล่าสุดไปถ่ายที่ตึกหนึ่งมาแล้วมันมีรอยเกิดขึ้นเราก็พี่เปิดกล้องวงจรปิดเลยดูกันไปเลยปรากฏว่าก็รู้ว่าใครทำเพราะว่ามันมีหลักฐานคือถ้าไม่จำนนต่อหลักฐานเนี่ยก็จะไม่มีใครยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อาชีพเอ็กซ์ต้าเนี่ยผมสังเกตมาตลอดชีวิตการทำงานเลยเหมือนกันนะเขาจะได้รับการปฏิบัติที่ ไม่ค่อยน่ารักอ่ะมันหนาไม่เป็นทุกกองอ่ะอย่างที่เคยมีดราม่าว่าวางถังน้ำไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราควรจะปฏิบัติกับพวกพี่ๆเขาอ่ะอย่างเท่าเทียมอ่ะเออเราคิดว่าเขามีส่วนสำคัญในการทำให้หนังละครซีรีส์เรื่องนั้นมันมันสมจริงสมจังขึ้นมาเสื้อผ้าเขาก็เตรียมมาเองบางคนนะเขาแต่งหน้าทำผมเขาเองอะไรเงี้ยเราควรจะปฏิบัติกับพี่ๆเอ็กซ์ต้าให้เท่าเทียมกันผมไม่ใช่เอ็กซ์ต้านะผมเป็นตัว main คือตอนนี้ถ้าเทพจะเล่นเนี่ยครับก็ต้องเป็นบทที่มีบทพูดเท่านั้นเพื่อนพระเอกพ่อพระเอกอะไรที่มันมีบทบาทต่อเรื่องอ่ะถึงจะรับเอ็กซ์ต้าไม่รับ
ล่าสุดเรื่องอะไรครับ
ล่าสุดเอาที่เคยแสดงมาเลยนะน้องพี่ที่รักเป็นคนตากผ้าพระเอกเป็นละส่องส่องกล้องส่องทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นคนตากผ้าใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวพี่เก้งก็ให้แบบว่าเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เล่นซีรีส์เป็นคนผัดผักบุ้งไฟแดงเป็นเฮียผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็อีกเรื่องนึงบ้านเช่าบูชายัญเล่นเป็นยามเออแต่แต่จำได้เลยว่าบทแรกที่เล่นเนี่ยเล่นเล่นเป็นรปภเฝ้าตู้ เอ ที เอ็ม คือเรื่องนั้นมันเป็นโฆษณาประมาณตั้งสามสิบวิมั้งเล่นเล่นกับนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ที่ที่เป็นนักแสดงมืออาชีพอ่ะเออเล่นเป็นแบบว่าเป็นรปภที่แบบเหมือนกับเห็นผีแวบๆในห้างอะไรอย่างเงี้ยในวงการนะครับมันจะมีศัพท์คำหนึ่งว่ากองโจรกองโจรเนี่ยจะเล็กกว่ากองถ่ายคือต้องแปลศัพท์แบบว่าคนทำงานกองถ่ายนะกองโจรคือคนไม่เยอะแอบแอบไปถ่ายเงียบๆอ่าไปกันน้อยๆไปรถคันเดียวอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมทำงานมาเนี่ยคำว่ากองโจรเนี่ยไม่มีจริงโจรอะไรไปกันสิบกว่าคนไม่มีทางเลยคือคำว่ากองโจรเนี่ยน้อยสุดที่ผมเคยเจอนะสิบคนสิบคนนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่กองโจรแล้วมันก็เป็นกองถ่ายนี่แหละแต่ว่ามันเป็นศัพท์ที่ศัพท์เฉพาะที่เรารู้กันว่าเฮ้ยงานเนี้ยเราทำเป็นกองโจรนะเราอาจจะไป location พร้อมๆกันแต่ไม่คุยกันไม่ได้เดินใกล้กันทำตัวเป็นเหมือนไม่รู้จักกันสมมุติว่าเราไปถ่ายที่เยาวราชถ้าเราขนกองไปห้าสิบคนเนี่ยมันก็จะเป็นที่เตะตาแล้วถ้าเราไม่ขออนุญาตพี่ตำรวจพี่เทศกิจแต่ถ้าเราไปเป็นกองโจรอ่ะกล้องไปสองคน location เดินห่างๆคนนึงผู้กำกับไปตัวแสดงไปเป็นกองโจรแต่ไม่รู้จักกันนะทำตัวไม่รู้จักกันเดินห่างๆกันแต่วอคุยกันวอสองวอสองทำตอนนี้ถ่ายได้แล้วถ่ายได้เลยถ่ายได้เลยทุกคนก็จะพร้อมใจกันในการทำตัวเป็นโจรไม่ได้ไปขโมยของใครนะของโจรคือนะอย่างอย่างที่อธิบายไป มันคือการขโมยถ่ายแหละเพราะว่าเออก็เป็นโจรอะโจรก็ต้องทำอะไรก็ต้องขโมยอ่าขโมยถ่ายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้เป็นไงกองโจรแล้วพวกแล้วพวกกองถ่ายเนี่ยเขาจะมี character อย่างหนึ่งที่รู้เลยว่าเนี่ยทำงานกองถ่ายเนี่ยเราไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้เลยนะแต่เรารู้เลยว่าเนี่ยทำงานกองถ่ายหนึ่งคือใส่เสื้อสีดำสองใส่กางเกงขาสั้นสามใส่รองเท้าผ้าใบสี่สะพายกระเป๋าไฟถากคือคนทำงานกองถ่ายอ่ะเดินไม่รู้จักกันเดินสวนกันอย่างเงี้ยเจอกันในห้างอย่างเงี้ยมันจะมี sense แล้วเธอเธอเนี่ยคนที่ทำงานกองถ่ายรู้เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยรู้เขาก็รู้เราทำงานกองถ่ายผิวไงผิวอย่างเงี้ยผิวดำผิวอย่างเงี้ยเรียกว่าดำไหมเรียกว่าค้ำๆแล้วกันเรียกว่าตากแดด ออกกองตากแดดถ้าใครทำงานกองถ่ายแล้วผิวขาวเนี่ยไม่โดนแดดเผาแสดงไม่ค่อยมีงาน <laughs> ตอนนี้ก็หน้านี่นี่นี่หน้าดีขึ้นไหมเนี่ยฟังจากคอมเมนต์แล้วเนี่ยแบบว่าหน้าพี่เทพแบบว่าเอออยากมาจัดไฟให้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผิวหนังหน้าของเทพด้วยตอนนี้พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วเนี่ยเพิ่งไม่ออกกองมาสามวันมันก็เลยดูดำๆไปหน่อยยังไงฝากช่อง ThepLocation ไว้ด้วยนะครับเราพยายามทำเต็มที่พยายามจะหาเรื่อง อะไรที่มันสนุกสนุกมาเล่ากันเนาะ